เอ๊ะ
แบ่งกันเล่นดิ
เหมือนเลยไอ้สิคือต้นกูกะ
พลอยมือขวาถูนี่ มือขวา มือขวามือไหน
อืมนี่สีฟ้า
สีเขียว
เหมือนกันอิ่มเมื่อก่อนก็เอาแต่มือซ้าย แม่ก็ฝึกให้เอามือขวา
ต้องฝึกเนี่ย ต้องบอกเลยพอบอกจะเปลี่ยนมือตักข้าวไม่ค่อยจะตักมือซ้าย
ไม่ได้กินก่อนทวี่ทวี่
ใช่สตรอเบอรี่ค่ะ
จับบัลลี่อ่ะ
นั่นอะไรลูก
หอมใหญ่
หอมใหญ่ถูกต้อง นี่ไง
นี่อ่ะนี่อ่ะ
ลุงถ่ายวิดีโอให้ น้องพลอยไปเล่นสิไปนั่งเล่นสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจิ้มไปดูเดี๋ยวจะจิ้มไปดู อย่า
นี่นี่
มือละไวนะ
<laughs> ไปไปไปนั่งเล่นกับพี่อิ่มอ่ะ
เร็วๆมาเล่นกัน
ไอ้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 มันอ่ะ
มือขวา มือขวา เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ เปลี่ยนมือ